Ulanzi Thailand นะครับพบกันอีกครั้งครับวันนี้มี product ใหม่มานำเสนอเจ้าตัวเนี้ยหลายๆคนเรียกร้องมาเยอะจริงๆแล้วเนี่ย product ประเภทนี้ Ulanzi ออกมาหลายรุ่นแล้วครับแต่ว่าจะเป็นรุ่นสูงกว่านี้สำหรับวันนี้ Ulanzi ได้ออกไมโครโฟนรุ่นใหม่สำหรับผู้เริ่มต้นเลยนะที่ใช้งานกับสมาร์ทโฟนในการทำคอนเทนต์ต่างๆเจ้าไมค์ตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นนี้ Ulanzi WM-10 ซึ่งตัวเนี้ยออกมาด้วยกัน สอง รุ่นก็คือต่างกันที่พอร์ตเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็เป็นพอร์ต Lightning ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS รองรับสมาร์ทโฟนหลักๆสมาร์ทโฟนยุคนี้ก็จะเป็นพอร์ต Lightning หรือไม่ก็ Type C ละพอร์ต สามจุดห้า เนี่ยแทบจะหากันได้ยากแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะครอบคลุมสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ยุคนี้ที่ใช้สมาร์ทโฟนเป็นหลักจุดเด่นหลักๆเลยของไมค์ตัวนี้นะครับก็คือราคาเข้าถึงง่ายสำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำคอนเทนต์อาจจะแบบว่าเป็นน้องๆหรือคนที่เริ่มต้นต้นทำเนี่ยต้องการคุณภาพที่เสียงที่ดีกว่าไมค์ติดกล้องเนี่ยเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ็ม สิบ เนี่ยราคาง่ายๆว่าเข้าถึงได้ง่ายแน่นอน นอกจากนี้นะครับที่มันราคาไม่แพงแล้วถามว่าประสิทธิภาพสเปคมันโอเคไหมต้องแจ้งก่อนตัวนี้จะเป็นไมค์แบบหนึ่งตัวรับหนึ่งตัวส่งก็หมายความว่าตัวมันเนี่ยใช้ได้คนเดียว ตัวไมค์เนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับ ตัวการใช้งานเนี่ยเขาเรียกว่า plug and play เลย ก็คือเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งสิ้น เพียงเราเสียบตัวรับสัญญาณเข้าไปที่ตัวสมาร์ทโฟนของเรา ก็เลือกเอาว่าเราใช้มือถืออะไร คนใช้ Apple ก็ต่อเข้าพอร์ต Lightning หรือถ้าคนใช้ Type C ก็ต่อเข้าช่อง ยู เอส บี Type C หน้าตาไมค์จะเป็นอย่างนี้ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ ขนาดมันเล็กนิดเดียว ในชุดก็จะมีตัวรับตัวส่งติดมาด้วยกันเลย แล้วก็มีตัว windshield มาให้ด้วย ซึ่งตัวนี้ถอดออกได้ ไมค์เนี่ยขนาดเล็กเป็นแบบ clip on นะหนีบปกเสื้อ วิธีการใช้ง่ายๆครับ เราดึงตัวนี้ออก ดึงออกมาจะมีตัวรับสัญญาณ ซึ่งตัวนี้เราต้องไปเสียบที่สมาร์ทโฟนของเรา แล้วเราก็แค่กดเปิดที่ตัวไมโครโฟน จะมีปุ่มหนึ่งปุ่มแค่นั้นเองครับ กดค้างให้ไฟขึ้น เท่านี้แล้วเสียบตัวรับที่สมาร์ทโฟน เสียบปุ๊บ มันจะ auto pair ให้เราอัตโนมัติ โดยเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย ทีนี้เราสามารถใช้งานไมค์ได้ทันที อย่างตัวอย่างคลิปที่คุณได้ยินเสียงตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมถ่ายอีกกล้องหนึ่งด้วยสมาร์ทโฟนตรงนี้ ตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์ของมันเลย ดับเบิลยู เอ็ม สิบ เห็นชัดๆง่ายๆเลย ทีนี้นอกจากที่ว่าใช้งานง่ายแล้วจริงๆมันมีโหมดซ่อนด้วย เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยราคาสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยมันจะมีโหมดเขาเรียกว่า noise cancelling ให้เราด้วย ซึ่งตัว noise cancelling เนี่ยสามารถปรับได้ สาม ระดับนะครับผม noise cancelling หลักการคืออะไร มันก็คือจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างให้มันเขาเรียกว่าเบาลงนะครับ ซึ่งตัวนี้ปรับได้สามเลเวล แต่ต้องบอกก่อนว่าการปรับ noise cancelling เนี่ยต้องดูในสถานการณ์บางสถานการณ์ว่าโอเค ถ้าที่เสียงรบกวนเยอะๆเนี่ยเราใช้ระดับแบบสามเนี่ยมันก็จะช่วยลดเสียงได้แต่บางทีห้องเราเงียบอยู่แล้วเราไปกด noise cancelling เนี่ยเสียงเราจะเบาลงด้วย ตัวนี้เรื่องของการเชื่อมต่ออย่างที่บอกตัวนี้เชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi สองจุดสี่ กิก ระยะเนี่ยทำการได้ประมาณ สิบ เมตร สเปค ด้วยที่เป็นความไมค์ตัวเริ่มต้นเนี่ยสัญญาณอาจจะไม่ได้ไกลมาก แต่ถ้าเกิดคนใช้งานตามบ้านธรรมดาทั่วไปเนี่ยผมว่าเพียงพอนะไลฟ์สดขายของอะไรประมาณนี้นั่งพูดหน้ากล้องตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย แบตเตอรี่ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ได้ สี่จุดห้า ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีแค่ตัวไมค์นะต้องแจ้งก่อน ส่วนตัวรับสัญญาณเนี่ยมันไม่ต้องใช้ตัวแบตเตอรี่อะไรเลย คือมันเสียบเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนก็ใช้งานได้เลย ก็ประมาณนี้สำหรับสเปคของเจ้าตัว WM-10 ครับผมทีนี้เรามาทดลองเสียงของเจ้าตัว WM-10 กันนะครับว่าเสียงที่ได้เป็นไงบ้างตอนนี้ต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับอัดเสียงจากสมาร์ทโฟนตรงๆเลยนะโดยโหมดที่ใช้ตอนนี้ผมใช้เป็นโหมดปกติโหมดเนี่ยดูง่ายๆครับให้เราสังเกตจากไฟ แอล อี ดี ที่ตัวไมค์ถ้ามันเป็นสีเขียวอยู่คือโหมดปกตินะไม่ใช่โหมด noise cancelling วิธีการเปลี่ยนโหมดไม่ยากครับคุณแค่กดที่ไมค์ตรงนี้กดหนึ่งครั้งครับมันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้ากระพริบหนึ่งครั้งคือการตัดเสียงรบกวนโหมดที่หนึ่งอันนี้คือ noise cancelling ระดับที่หนึ่งนะก็เสียงก็จะประมาณนี้ก็ลองฟังดูความแตกต่างจากโหมดธรรมดาว่าเสียงแตกต่างกันยังไงบ้างต่อไปโหมด noise cancelling ระดับที่สองไฟมันจะกระพริบสองครั้งนะครับเสียงที่คุณได้ยินเนี่ยก็จะประมาณนี้จริงๆเดี๋ยวจะมีทดสอบอีกทีนะอันนี้ผมให้ดูเสียงแบบไม่มีเสียงรบกวนอะไรก่อนให้ดูเนื้อเสียงจริงๆก่อนว่าที่มันแตกต่างคือเรียกระดับ input gain ที่มันต่างต่างกันยังไงอันนี้เลเวลสองต่อมานะครับกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเลเวลสามไฟจะพริบกระพริบสามครั้งเป็นไฟสีฟ้านะเสียงจะประมาณนี้ test หนึ่ง สอง สาม สี่ test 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 เสียงจะประมาณนี้อันนี้คือระดับสามต่อมากับโหมดปกติอ่าเดี๋ยวจะให้ทดสอบแบบต่อไปก็คือว่ามีเสียงรบกวนเดี๋ยวผมจะสร้างสถานการณ์ว่ามีเสียงรบกวนด้านข้างแล้วลองดูว่า noise cancelling มันสามารถตัดได้ประมาณไหนเดี๋ยวลองฟังกันนะครับตอนนี้สังเกตที่ไฟนะจะเป็นสีเขียวนะครับเป็นโหมดปกติผมจะลองเอาพัดลมแบบพวกรอบสูงๆไอ้พวกแรงๆที่สมัยนี้เขาฮิตกันลองเปิดดูเพราะพวกนี้เสียงดังมากนะอ่าลองให้เขาเปิดดูตอนนี้โหมดไม่ไม่ตัดเสียงรบกวนเลยนะครับระยะพัดลมประมาณนี้เสียงเนี้ยประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนดูนะครับว่ามันช่วยตัดได้จริงๆไหมตอนนี้เป็นโหมดปกตินะ ผมกดหนึ่งครั้งไฟจะเป็นสีฟ้าละเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนเลเวลหนึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ตอนนี้จะเป็นโหมด noise cancelling level หนึ่งลองดูว่าเทียบกันกับเมื่อกี้แน่ที่ไม่เปิดเสียงต่างกันประมาณไหนต่อมาเลเวลสองอ่าเนี้ยเปิดเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนเลเวลสองละเสียงพัดลมดังเท่าเดิมนะระยะเท่าเดิมลองฟังเสียงดูว่าต่างกันไหมระดับการพูดเท่าเดิมทีนี้ระดับที่สามก็คือตัดเสียงขั้นสุดของมันเลยลองดูนะครับว่าเสียงเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้เสียงที่คุณได้ยินเนี่ยเสียงรบกวนคือเจ้าเสียงของพัดลมตัวนี้มันเบาลงหรือเปล่าเดี๋ยวลองฟังกันดูเปรียบเทียบนะครับว่าระหว่างเปิด noise cancelling กับไม่ช่วยได้ประมาณไหนครับผมทดสอบว่าอุปกรณ์ที่แถมมาจริงๆเนี่ยไอตัว windshield เนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยวลอง test ดูอันนี้แบบไม่ใส่ windshield ก่อนเปิดพัดลมเนี่ยก็มีลมสังเกตได้ยินเสียงพัดลมนะก็จำลองเหมือนว่าเราไปเดินแบบริมหาดอะไรเงี้ยมีเสียงลมแบบแรงๆที่กระทบเข้ามาหรือว่ายืนที่โล่งที่ลมค่อนข้างแรงซึ่งหลายๆคนเคยดูคลิปเนี่ยคงจะเห็นมีเสียงลมพื้นๆพับๆเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมลองหยุดนะไม่พูด คุณก็ได้ยินเสียงลมประมาณนี้อ่าแต่เดี๋ยวเราลองใส่ตัวนี้เอา นะครับ โอเคเราใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองเทสดูว่ามันเบาลงไหมเปิดเลย ลองดูนะครับว่าเสียงลมเบาลงไหมนะครับผม ไม่ใส่นะ อ่ะเป็นไง ครับผมทีนี้มาในส่วนของทดสอบระยะของตัวไมค์ว่ารับสัญญาณได้ดีประมาณไหน สเปคเนี่ยตัวนี้เจ้า WM-10 บอกว่าใช้คลื่น สอง จุดสี่ ระยะได้ประมาณ สิบ เมตร ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทดสอบแบบว่าเกินขีดจำกัดของมัน โดยปกติ สิบ เมตรที่พวกไมค์เนี่ยระบุไว้หรือว่าระยะเนี่ยเขาจะเป็นพวกที่โล่งไม่มีสิ่งกีดขวาง อันนี้ผมจะทดสอบโดยการเดินผ่านกระจกเลยนะ จากห้องนี้ไปอีกห้องหนึ่งซึ่งจะเป็นกระจกสองชั้นละก็เหมือนว่าข้ามกำแพงสองกำแพงเลย ลองดูว่าเสียงมันมีหลุดมีหายไหมแล้วผมจะลองหันหลังด้วยนะ เพราะปกติใครเคยใช้ไมค์อย่างเงี้ยเวลาเราหันหลังตัวเราบังอย่างเงี้ยจะเจอปัญหาว่าสัญญาณมีหลุดมีกระตุกเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าสัญญาณมีหลุดหรือกระตุกหรือเปล่าโอเคเริ่มด้วยกำแพงชั้นแรกก่อน ซึ่งเป็นกระจกนะตรงนี้ อ่าประมาณนี้ดูนะครับว่าได้ยินชัดเจนไหม เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้าง อ่าลองดูนะครับเดี๋ยวผมหันหลังนะ หันหลังหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม test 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 หันหลังเดินไปเรื่อยๆเลย หันหลังเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับฮัลโหลครับอันนี้กำแพงสองชั้นละ ลองดูว่าเสียงเบาลงไหมครับผม ลองดูนะผ่านกระจกสองชั้นเนี่ยเสียงยังได้ยินอยู่หรือเปล่าโดยปกติเนี่ยถ้าเจอกำแพงสองชั้นเนี่ยน่าจะหลุดนะครับลองดูว่าเจ้า ดับเบิลยู เอ็ม สิบ เนี่ยใช้งานได้ดีไหมนะประมาณนี้นี่ อ่ะลองดูครับว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงบ้าง นะครับผมกับไมค์ตัวเริ่มต้นนะตัวนี้ราคาแบบเขาเรียกว่าราคาเริ่มต้นเลยเสียงที่ได้เป็นยังไงอันนี้คือถ่ายแบบรวดเดียวเลยนะก็เห็นกันไปแล้วสำหรับเจ้าตัวอย่างเสียงแล้วก็ระยะสัญญาณของเจ้าตัว Ulanzi ดับเบิลยู เอ็ม สิบ นะครับผมใครกำลังหาไมค์สำหรับผู้เริ่มต้นนะใช้กับสมาร์ทโฟนมีให้เลือกทั้ง Type C แล้วก็ Lightning ครอบสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นเลยเรื่องของเสียงสัญญาณเนี่ยเห็นกันแล้วนะครับสำหรับไมค์เริ่มต้นผมถือว่าตัวเนี้ยสอบผ่านเลยนะเพราะว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ให้เนี่ยก็ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นอ่ะฟังก์ชันใช้งานไม่ยุ่งยากเสียบ plug and play ใช้งานได้เลยสินค้าเนี่ยตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่ Ulanzi Thailand ทุกช่องทางหรือตัวแทนจำหน่ายสามารถเข้าไปสอบถามได้เลยหรือใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามหรือทักนะครับตามช่องทางต่างๆของ Ulanzi Thailand ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม